ครับมาดูอีกหนึ่งพิธีนะฮะที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาครับซึ่งจัดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับเป็นพิธีกั่นตอครับหรือว่าขอขมาและก็สรงน้ำขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพระเถระชั้นผู้ใหญ่เนื่องในเทศกาลสงกรานต์หรือว่าปีใหม่เมืองประจำปี 2566 ครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับนายเชษฐาโมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับพร้อมด้วยนางจิราพรโมสิกรัตน์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอนนายสรัญยูมีทองคำรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายประเสริฐจิตพีชีพรองผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยรองนายกเหล่ากาชาดนำหัวหน้าส่วนราชการครับร่วมพิธีขอขมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพระเถระชั้นผู้ใหญ่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับเนื่องในประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2566 โดยเริ่มจากพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอนจากนั้นครับเดินทางกันไปกั่นตอสรงน้ำศาลเจ้าพ่อข้อมือเหล็กศาลเจ้าพ่อแก้วมาศาลเจ้าพ่อเมืองแข่นะครับแล้วก็อนุสาวรีย์พระยาสิงหนาถราชาตามลำดับครับ
จากนั้นค่ะได้เดินทางไปขอขมาและสรงน้ำขอพรพระเถระชั้นผู้ใหญ่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน เริ่มจากพระสุมนศาสนกิจเจ้าคณะจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยกองมู สำหรับพิธีกั่นตอค่ะ ซึ่งเป็นภาษาไทยใหญ่แปลว่าขอขมา และสรงน้ำขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพระเถระชั้นผู้ใหญ่นะคะ เป็นประเพณีที่ชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงเทศกาลสงกรานต์ทางนี้ก็เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัวค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นพิธีท้องถิ่นนะฮะของเมืองแม่ฮ่องสอนนะฮะผมเองเนี่ยเป็นคนสุโขทัย
ค่ะ
อยู่เชียงใหม่มา 4-5 ปีเนี่ยก็ไม่ค่อยเคยเห็นพิธีแบบนี้นะฮะก็ถือ